สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับชุดก่อสร้างชุดใหญ่มาอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถอะไรบ้าง มีรถแม็คโครนะครับ สีฟ้านะครับ <coughs> แม็คโครสีฟ้าไอ้บูนะครับ วันนี้ก็มีเจ้าแม็คโครสีเหลืองคนขับสีเขียวนะครับ พร้อมเลยนะครับฮ่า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  อ่า อันนี้ แม็คโครสีฟ้านะครับ อ่า คนขับสีเขียวเหมือนกันนะครับ อ่า และนี่นะครับอ๋อแมคโครสีส้มนะครับ orange นะครับ แมคโครสีส้ม orange นะครับแล้ว ก็รถเทรลเลอร์กับรถยกนะครับ นี่รถยกเราเป็นอ๋อรุ่น ดี อี แอล เอ็กซ์ นะครับ ดี แอล เอ็กซ์ นะครับ ดี แอล เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็รถบรรทุกเราสามารถกระเด้งตูนกระเด้งหน้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์โอ้โหโอ้โหโอ้โหเซนเดอร์ล้อใหญ่เลยครับบืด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 เลย บืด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 โอ้ติดอะไรนะครับโอ้โห เทรลเลอร์เราก็จะวิ่งปื๊ดสามารถวิ่งได้นะครับ อ่า ปูวิ่งผ่านไปแล้วนะครับ แมคโครเราก็จะวิ่งปืนบืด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 โอ้โห บืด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  แมคโครขึ้นเทรลเลอร์ได้นะครับ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นไปกี่คันเลยนะครับสองคันเลยครับว้าวเดี๋ยวเขาก็จะไปส่งกันนะครับปูนปูนตื้อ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  ตื้อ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  อ่า แมคโครมาส่งแล้วครับแมคโครมาส่งแล้วครับนี่นะครับปีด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  ปืนปืน อ้าวเรามาดูเจ้าเทรลเลอร์นี่คันป้อป้อนบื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 น บืนบืนบืนปืน มีรถยกด้วยครับ เจ้ารถยกนี่ก็ต่อนะครับจะเป็นช่วงต่อครับปึ๊บ ปังปังอ่านี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยกได้ครับเวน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  เวน นะ อืด อ่า ปืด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  ปืด นี่เลยทำการยกเลยนะครับปึ้ง นี่ฮะ อ่ายกได้ครับ ปืดปืดปืดยกขึ้นมาอย่างนี้เลยครับปืดนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับปืดครับผม แล้วเราเรามาเจอกันคลิปต่อไปเลยนะครับ